เดินทางมาถึงคู่ที่ 2 ของรายการนะครับ ฝ่ายแดงเพชรพิชัย มีนะโยธิน น้ำเงินยอดสยามไฟเตอร์มวยไทย 114 ปอนด์ครับ
ครับ เดินขยับเข้าไปครับจิ้มลำตัว วงในครับขวางหน้าไว้ขวางหน้าไว้เสียบแหลมๆครับเจอแข้งซ้ายคืนมายังไงครับยังไงลมลันพันตูเหลือเกินครับเสียบขวามาครับยอดสยามเพชรพิชัยหมัดซ้ายหน้าโดนเสียบโดนเนี่ยครับพยายามแหมตั้งไว้เอาเด้งคืนครับเพชรพิชัย
โอ้โห ดูครับ มาสถานการณ์นี่มัน สุดเร้าใจเลยครับเพชรพิชัยขยโยกขยโยกกับปั้นซ้ายดูครับซ้ายจิ้มตรงตรงเข้าไปโอ้โหยัดเข้าไปยอดสยามฮะ เสียบแล้วคาแล้วก็กำปั้นดูวงในจับ ดูครับ มาตอนนี้ นัวเนียนัวเนียโยอ่ะติดมุมแกะแยกออกมาว่ากันต่อกลางเวที
เกมนี้ถือว่ายังคู่ขี้สูสีกันเลยนะครับ เพชรพิชัยนี่พยายามจะเบียดเข้าไปต่อยหมัดเอาดูว่าแข้งขวาเริ่มจะโต้ขึ้นหนักๆเหมือนกันยอดสยามโอ้ยดูตวัดบนเลยนะครับเมาเมาเมาโอ้โหเรียบร้อยครับแล้วก็ทุ้งทีเดียว ดูว่ายุติการชกเลยนะครับกรรมการปรวัตรแขกสินธร คุณหมอเจรศักดิ์บุปชาติก็ขึ้นไปดูอาการแล้วครับ
โอ้โหแต่ว่ามาจากเมื่อกี้ที่ดูนี่ โดนเต็มเลยครับเพชรพิชัย มากะจะเอารุ่นพี่ให้อยู่ครับโอ้โหแต่ว่าโดนสวนมาทีนี่เรียบร้อยเลยครับนี่ชมหน้าผู้ชนะยอดสยามไฟเตอร์มวยไทยครับเสือร้ายครับกลับมาแล้วครับ เดี๋ยวดูภาพช้า มาทีไปตอนทีนึงโอ้ยมาแล้วก็ นี่ครับโอ้ยเสียบเข้าไป โอ้โหเต็มเต็มเลยครับประมาณลิ้นปี่แล้วครับที่โดนเสียบเข้าไป โอ้โห นี่ครับจังหวะจะเดินเข้าไปชวนรุ่นพี่ทะเลาะแล้วครับโอ้โหแล้วก็นี่ครับ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว